หงแดงลิเวอร์พูลเอาไงดีกับดีลของเวียตหลังถูกเลเวอร์คูเซ่นปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า 130 ล้านยูโร พวกเขาควรพอแค่นี้ หรือเพิ่มข้อเสนออีก 20 ล้านเป็น 150 ล้านยูโร ตามที่เลเวอร์ต้องการคลิปนี้ผมชวนเด็กหงมาวิเคราะห์ครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ใครดูคลิปนี้ชอบกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์ม เห็นคลิปนี้จากช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่ม หรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็ inbox มาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้นะครับ ทุกวันนี้เริ่มมีคนดูทั้งในคลิปและไลฟ์แล้วนะ ก็ inbox มาได้ตามไลน์ตรงนี้นะครับ โอเคเข้าเรื่องครับ จริงๆผมจะทำเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่มันดันมันมีเรื่องเอมโบโมกับเรื่องบรูโน่ที่มันแบบปูมมาก็เลยเว้นไว้ก่อนนะครับ 130 ล้านยูโรโดนปฏิเสธคิดเอานะครับ โอ้โหไม่ง่ายเลยนะที่ลิเวอร์พูลจะทุ่มเงินในระดับนี้กับนักเตะหนึ่งคนนะครับ แต่พวกเขาก็ทำแต่เลเวอร์คูเซ่นก็ยังปฏิเสธได้ลง แต่ในที่ทางข่าวสื่อก็ยังรายงานนะครับว่ามันแค่เล็กๆน้อยๆเองก็น่าจะจบได้ ซึ่งในข้อเสนอตรงเนี้ยมันอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลจะเพิ่ม 20 ล้านตามที่เขาต้องการ หรือจะแนบนักเตะไปอีกคนนึง แต่ผมมองว่านะ ถ้าโดยเฉพาะถ้าเป็นฮาร์วีย์ เอเลียตเนี่ย ผมว่ามีมูลค่ามากกว่า 20 ล้านยูโรว่ะ ถ้าจะเป็น 130 ล้านมูลค่านะ มูลค่าข้อเสนอ 30 ล้าน 130 ล้านกับฮาร์วีย์ เอเลียตผมว่ามันเวอร์ไป ก็มองเป็นว่าถ้าในมุมผมอะเพิ่ม 20 ล้านดีกว่า ซึ่งจะจบยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้เรามาพูดถึงดีกว่าว่าลิเวอร์พูลควรทุ่มขนาดนี้จริงเหรอสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าก่อนอื่นนะ ข้อแรกเนี่ยมันตรงจุดนะการเสริมเวียตนี่คือการเสริมที่ตรงจุดที่สุด แล้วก็ใช่ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ด้วยดีกรีของนักเตะด้วยตำแหน่งด้วยผลงานด้วยฝีเท้า ใช่เลยครับลิเวอร์พูลเสริมคนนี้ใช่ แต่ในมุมผมมา150 ล้านยูโรแม่งมันแรงไปอ่ะมันแรงมากๆเลยนะครับ เรื่องของการคุ้มไม่คุ้มเนี่ยเป็นเรื่องอนาคตนะ แต่เบื้องต้น 150 ล้านแม่งโคตรแรง แต่การที่ลิเวอร์พูลเสริมเนี่ย1เซอร์ไพรส์2อย่างน้อยลิเวอร์พูลก็สามารถตอบกับทุกคนได้ว่า พวกกูมีความทะเยอทะยานแล้วนะ นี่พวกกูทะเยอทะยานมากพอที่จะป้องกันเพื่อหวังป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ไปให้ไกลกว่าเดิมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกกูเนี่ยทะเยอทะยานเต็มที่ในการที่จะสร้างทีมให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิม ก็พูดได้นะครับ ทีนี้มันมีข่าวออกมาอีกตัวหนึ่งว่าไอเวียตเนี่ยมันต้องการเบอร์10ของแม็กก้าเว้ยและผมเห็นแฟนลิเวอร์พูลบางกลุ่มย้ำว่าบางกลุ่มนะครับโอ้โหด่าเวียตกันใหญ่เลยแบบโอ้ยถ้าเรื่องมากก็ไม่ต้องมาแม็กก้าดีกว่าเยอะ ถ้าจะต้องมาเปลี่ยนเบอร์เพื่อเอาเวียตมาไม่ต้องแพงก็แพงเรื่องมากก็เรื่องมาก อย่าติดกับดักสื่อนะครับ สื่อเขาเขียนอะไรก็ได้ คุณยังไม่ได้ยินอะไรจากเวียตหรือเอเย่นเลย ยังไม่เห็นความต้องการของเวียตอย่างเป็นรูปธรรมว่าต้องการเบอร์10ซึ่งผมนะ ในมุมผมว่าเวียตมันไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้นน่ะเวียตมันคงไม่คิดว่าเขาเป็นเรโอเนลเมสซี่ครับเขาไม่คิดว่าเขาเป็นโรนัลโดอ่ะผมไม่คิดว่าเขาจะคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือกขนาดนั้น และอีกอย่างนะครับ นักเตะเขาให้เกียรติกัน อย่างมากเขาก็แค่มาบอกว่า ตอนนี้มีเบอร์ไหนว่างบ้าง มีเบอร์ไหนที่พอเป็นไปได้บ้าง หรือผมอยากได้เบอร์นี้พอจะว่างไหม เขาไม่มีหรอกครับแบบเฮ้ยกูต้องการเบอร์10ไม่ได้เบอร์10กูไม่ไป ฉะนั้นอย่าติดกับดักสื่อนะอ่ะสุดท้ายผมมองว่า ถ้าลิเวอร์พูลมาถึง 130 แล้วเนี่ยนะ อีก 20 เนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลไปต่อนะครับ และผมเชื่อว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลจะจบกับเวียตได้ แต่อาจจะไม่ใช่เป็นรายที่ 2 นะ อาจจะเป็นพวกเคอร์เคสหรืออาจจะมีตัวละครลับที่มาจบก่อนนะครับดีลในระดับนี้ตัวเลขขนาดนี้รายละเอียดสัญญาเยอะขนาดนี้ อาจจะใช้เวลานิดนึงแฟนลิเวอร์พูลใจเย็นครับ แต่ให้รู้ไว้เลยว่า การที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นข้อเสนอขนาดนี้ทำขนาดนี้มันสามารถบ่งบอกได้ถึงความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลณนาทีนี้แล้วนะ ทุกวันนี้ผมเริ่มจะเซอร์ไพรส์กับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ ชอบทำอะไรที่แบบ ฮะพวกมึงเอาจริงดิ เยอะเหมือนกันนะ ก็รอดูครับ แต่ผมเชื่อว่าจบได้อ่ะกดติดตามช่องให้ด้วยแล้วกันนะ